สวัสดีค่ะพี่น้องมาได้จ้ากินข้าวแลงนำ ยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้าน
ไปเอาอันนั้น
สบายดีสุผู้สุคนค่ะทั้งไกลทั้งไกลทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทย เฮาสุผู้สุคนเด้อค่ะ กินข้าวกับปลาเผาค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
มื้อนี้คือมื้อแรกที่เราเห็น
ผักกะ
แม่ซื้อของมาโคตรหลาย
นี่แหละค่ะพี่น้องผักก็ได้ ได้ออกจากถุง เชีย
อันนี้เรา
แซ่บเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวตามเพื่อนเยอะ
ข้าวแลงปลาเผาค่ะ
แม่ง
ลูกๆพากันไปแวะตลาดร่วมใจ
เออขวดเหลือจะตันหนึ่งวิ
ตลาดร่วมใจนาสถานี
ไม่
อาหาร
เหลือ0.5 วิพอ
ยามมื้อแลงมีหลายอย่างจ้ะ เอาสิกินอีหยังมีเมิดพี่น้องอาหารสำเร็จรูป
0.5 วินี่กำลังดีนะ
ตลาดร่วมใจยามมื้อแลงหน้าสถานี
ยังไม่ทันได้เดินก็ตายแล้ว
เอิ้นตลาดอัน อิหยังก็ล่ะฮะ
ได้ปะ ได้ด้วยเหรอ
แล้วก็มีตลาดใต้ตลาดใต้เนาะตลาดในริมน้ำก็มีค่ะพี่น้องแต่ว่าส่วนมาก
เป็นไปได้
เจ้าก็จะไปร่วมใจในยามมื้อแลง
เอ้ยกูแม่งเบาดำแม่ง
นี่ขนมเส้น สวัสดีจ้า ทักทายคิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนด้วยค่ะ
ลิงลิงเอามัน
ทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาทุกผู้ทุกคนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ลูกชิ้น หมดไปแล้วยกหนึ่ง หลานๆ กินไปแล้วมันก็
แทงไม่ได้เฮียอะไรมันยืนอยู่หลังแม่ง
แม่ยาย
แทงมาดูดิ
กับน้าสาวเพิ่นกิน
มึงคิดว่ามึงมี damage เหรอจะไปเอาลิโป้เหรอ
ปลาเผาข้าวเหนียว
ไม่ได้ไม่ได้
ไออุ่น
แล้วแทงนี่เลย พอดำเหมือนกันวันนี้ เอ้ยกินกู
ยำไปจะเบิ่งยำแข่งแต่ว่า
ยำไปว่ามันแซ่บ อร่อยอร่อย
มาแล้วแมวหน่อยก็ได้ กาแฟยังมากวนนะลูก
รอนอนได้แม่ย่างไปเลย
น้องเด็กดีน้องไม่ใช่ เพื่อแยกกันนะมันอยู่นั่งกันหมดใช่ไหม
นี่ยังลูก
แบตเตอรี่
สร้างแบตเตอรี่ไหม มาแล้วค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้ากินข้าวแลงกับหยังเนาะเพื่อนๆ ยายต่อมกินกับปลาเผามื้อเนี่ยจ้า มาค่ะมาแซ่บๆน้ำกันจ้า ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจด้วยค่ะที่เข้ามารับชม และติดตามให้กำลังใจ ยายต่อมจ้าเดี๋ยวยายต่อมกะ ตามไปเยี่ยมบ้าน เพื่อนๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ ไปบ่ฮอดบ่ถึงบางทีช้ากะ
ไอ้คุณ
ขอ อภัยหลายๆเด้อจ้าเพื่อน
โบนัส โบนัสเวทดิ
ตก
ๆยายต่อมกะสิพยายามไปให้
โบนัสสกิลอะ
เจอฉันอย่างจน
ทุกบ้านล่ะจ้า
จน
มันมีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สิช้าแน่จ้าพี่น้อง
เอา ล้างเลยเอาล้างเลย เอามีอยู่เอาลิโบ เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งดีเอาแม่งดี ลิโบได้แตกลิโบได้แตก
เนื้อปลาน่ากินบ่ค่ะ
อ่อยเลยใช่ไหมเพื่อน
สวัสดีค่ะ มาค่ะมา เสียงเฮ้อเฮ้ออยู่เทิงเตียงผู้เดียว
พัฒนากว่าเก่าเนาะ
น้ำจิ้มที่
คู่แข่งหลาย
เป็นแต่แซ่บ เอาขนมจีนเครื่องมาหน่อยเถอะลูก เอามาแถมน้ำปลาให้ของเขา มาจ้าพี่น้อง เอิ้นดู
อันตีเข้าไปแบบ
แซ่บๆน้ำกัน
ไม่ได้เอาดี
เดี๋ยวเอิ้นแต่เจ้าของบ้านกินแต่แค่เอิ้นแต่หมู่กิน
ไม่ได้เอาล่า
เอาล่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่ติลองมึงก่อนค่ะพี่น้อง
ล่างทางได้
สลัดขม อ๋อ
อุ้ย
น้ำให้น้องกินนะ
ปลาเผา แซ่บจ้ะพี่น้องน้ำจิ้ม
ข้าวเหนียวให้น้องจากปั่น
รสเด็ด
บ่จ้อง มันไม่ได้ย้ายป้อนผู้หรอก
ไป
อันนั้นน้องกินเองเด้ แม่ยายบ่ได้ป้อน แก้วน้องเลย
เนื้อปลาห่อนๆหุ่มๆอยู่พี่น้อง วางอยู่ข้างในนั่น ใต้โทรทัศน์ ใต้ตู้
ใครก็ได้ใช้กูเลยเถอะ
แฮร์รี่ตายเก่ง ข่าวโคตร แฮร์รี่โคตรเก่ง
เลทเกมนี้ไม่มีใครเอากูลงแล้วตอนเนี้ยถ้ากูเล่นแบบระยะเล่นแบบ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เนาะ
ไม่กูเล่นระยะ
สดห่อนๆ เส้นนุ่มๆเหนียวๆ
เว้ยเลยล่ะ อะอะไรนะ เอาละ ไปเคลียร์ล่างนี้ เคลียร์ล่างนี้มีนะ
เอา
เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ เนี่ยจ้าพี่น้อง ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ กินหลังกล้องอีกไหมค่ะพี่น้อง ทักทายพอให้หายคิดฮอดคิดถึงเนาะจ้า เอาละค่ะ